สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ มื้อนี้เพจเงินเทวดาพารวยครับช่องน้อยๆแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามสโลแกนครับ เป็นช่อง YouTube ของเงินเทวดาพารวย หวย พระอาจารย์วัดป่า มาฝากพี่ตอนน้องครับ ย้อนขบวนความจักน้อยหนึ่งครับหวยพระอาจารย์วัดป่าครับ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมเด่นหกบนและล่างเม็ดเดียวครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ เก้า สอง หก สอง หก สอง เก้า ออกหก สองครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับสองงวดติดแล้ว เลขพระอาจารย์วัดป่า ย้อนขบวนความให้ มื้อนี้แอดมินได้โทรหาพระอาจารย์ช่วงค่ำๆ พระอาจารย์ให้ความเมตตาแอดมินคือเก่าครับ พระอาจารย์บอกว่า กะเอาไปพิจารณาเด้อโยมเด้อ บ่ฮู้ดอกว่ามันสิออกหรือบ่ออก แต่ว่า งวดนี้พระอาจารย์บอกว่า เป็นเลขนิมิตครับ เป็นเลขนิมิตเด้อ ตรงกับเลขสูตรพระอาจารย์นำครับ เฮามาเริ่มต้นกันเลยครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับเฮามาเริ่มต้นกันเลย มาละครับหวยพระอาจารย์วัดป่าครับงวดวันที่สามสิบเอ็ดกค เลขเลื่อนมือออกพระอาจารย์บอกว่า บ่ฮู้ว่าสิมาบ่เด้อโยมเด้อเอาไปพิจารณาเบิ่งพระอาจารย์ว่า วันนี้พระอาจารย์บอกว่า เด่นสี่ครับบนและล่าง พระอาจารย์ให้ความเมตตามากครับ หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง สี่และสี่ เก้าครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ เอาไปพิจารณาด้วยครับเด้อ สามตัวเม็ดเดียวครับพระอาจารย์บอกว่าหนึ่ง สี่ เก้าแอดมินก็เริ่มขยายให้ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ หนึ่ง สี่และสี่ เก้าบนและล่าง ไปกลับนำเด้อ เอฟ ซี เด้อ พระอาจารย์บริบอกดอกว่า ไปกลับพระอาจารย์บอกว่า เน้น บนและล่างสี่ เป็นเลขนิมิต พร้อมทั้ง เป็นเลขสูตรคำนวณตรงกันครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ พระอาจารย์ให้ความเมตตาบอกว่าพิจารณาเอาเด้อโยมเด้อบอก เอฟ ซี ให้พิจารณาเอานำ เพราะว่ามันเข้ามาสองงวดแล้ว กับบ่ฮู้ว่างวดนี้มันสิมาบ่มันเลื่อนมือออก พระอาจารย์บอกว่า แอดมินก็เลยแอดมิน ก็เลยเอามาฝากพี่ตอนน้องให้เอาไปพิจารณาเด้อครับเด้อ หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ และ สี่ เก้า ครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ ต่อกันด้วยหวยแอดมินเองครับผม หวยแอดมินเองงวดที่แล้วบอถือครับงวดที่แล้วแต่เลขดับเอาอยู่ วันนี้ครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ หวยแอดมินเองครับเป็นสูตรคำนวณของแอดมินเองครับ งวดนี้ วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเด่นหนึ่งและเก้าบนล่างครับเด่นหนึ่งและเก้าบนล่างเว้าขบวนความตามสูตรของแอดมินเองครับ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ชอบมากมากคือหนึ่งแปดครับตัวรองหนึ่งเจ็ดนะครับเด้อ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณาครับหลักเก้าครับเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งและเก้าสี่ ชอบมากๆเก้าสี่ ตรงกันกับเลขพระอาจารย์ครับพระอาจารย์เน้นสี่ สี่ เก้าเลขแอดมินเก้าสี่ครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ ตัวดับครับว่าสีดับอยู่บอ ดับล่างสอง ไม่มี ดับล่างสองไม่มีบวาตลักสิบบวาตลักหน่วยบอมีสองบนมาได้แต่ล่างไม่มี นี่คือสูตรคำนวณของแอดมินเองครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณาด้วยครับเด้อ ตามสูตร ที่แอดมินใส่มาแบบหลายปีดีดับครับบ่มีไผฮู้หรอกครับว่าเลขมันสิออกตัวใด แอดมินก็เว้าตามสูตรของแอดมินเองงวดที่แล้วหวยเลขเด่นบนและล่างของแอดมินบ่เข้า แต่งวดนี้แอดมินมั่นใจมากๆครับตามสูตรขบวนความที่แอดมินมาใส่มาหลายปีดีดับครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ ลูกศิษย์ลูกหา สิฮู้ดีครับหรือเพจต่างๆสิฮู้ดีครับว่า แอดมิน หวยแอดมินมีดีพอสมควร ย้อนขบวนความให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณาด้วยครับเด้อ เลขแอดมินเองครับงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขงวดนี้เป็นเลื่อนมือออก เป็นมือวันจันทร์ครับ แต่สูตรของแอดมิน สิออกมือได้กระสางเบาไปตามสูตรครับเด่นบนล่างหนึ่งและเก้าครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ บนและล่างหนึ่งและเก้ามาได้แอดมินมั่นใจมากๆงวดนี้เลขแอดมิน หนึ่งห้ ห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ชอบมากๆครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับหนึ่งแปดและหนึ่งเจ็ดเป็นตัวรองตัวกันคือหนึ่งห้าหลักเก้าครับเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งและเก้าสี่ เก้าสี่ชอบมากๆตัวร่องเก้าหนึ่งตัวกันเก้าศูนย์ครับดับล่างสองไม่มี หลักสิบและหลักหน่วยไม่มี สองบนมาได้แต่ล่างไม่มีถามีมากกะกินแอดมินล่ะครับเพราะว่าแอดมินเสือสูตรแอดมินคือกันครับ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณาด้วยครับเด้อ ใส่ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมครับ แอดมินฝากนี้ด้วยครับเด้อกำลังใจคือ กดไลค์กดแชร์ แอดมินสิพยายามไปเจาะแสวงหาหม่องได้เด็ดหม่องได้ดีหม่องได้ดังที่บ่เกินความสามารถแอดมินพร้อมอัพกับแอดมินน้อยสิเดินทางไปเจาะแสวงหาให้ เอฟ ซี ทั้งช่องพิจารณาครับ ฝากต้อน พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนกราบสวัสดีครับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่กำลังเข้ามา มารับชม ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญมาเป็นครอบครัวน้อยๆนำกันครับ วันนี้ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ เพราะว่า เลขทุกหม่องทุกบอนเลขทุกสำนักทุกอาจารย์คณาจารย์ทุกคณาจารย์มีดีตามสูตรของไผของมันครับของแอดมินก็มั่นใจของแอดมินคือกัน งวดนี้ตรงกับเลขพระอาจารย์ครับเลขพระอาจารย์สี่เก้าแต่เลขแอดมินเก้าสี่ครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับให้เอาไปพิจารณาด้วยครับเด้อ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้อง เพจเงินเทวดาพารวย ทุกทุกท่าน ได้เบิ่งได้เห็นใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ เงินไหลกองทองไหลมาเดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่น นึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึก ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมนุ่งมั่นดังปรารถนา คุณพระรักษา รวยรวยปังปัง สวัสดีครับ